ถ้าหัวใจของเรามีนูร ตาใจของเรามีนูรมีแสงสว่างเราก็จะเห็นเราก็จะรู้ ว่าอัลลอฮฺตะอาลามีเจตจำนงอะไรกับสภาพของเราณตอนนี้พระองค์ต้องการที่จะให้เราตะญะรุด นะ ปีกวิเวกหรือ จะทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลามีเจตจำนงจะให้เราเนี่ยเป็นอะลิลอัสบาบ นะ Apabila ada muka hati itu telah dibasuh dengan air muraqabah ทั้งนี้และทั้งนั้นนะตาใจของเรามันจะเป็นนูรได้นั้นนะมุกฮะตีหัวใจ นะมุเขาใช้คำว่ามุกฮะตี หน้าใจก็คือหัวใจนั่นแหละ หัวใจนั้นน่ะ ได้ถูกล้างด้วยกับ อายะมุรอกะบะ ถูกล้างด้วยกับน้ำแห่งมุรอกะบะนี่เขาพูดแบบมาจาสมุรซันมาจาสนะ คือพูดง่ายๆว่ามุรอกะบะเนี่ย สังคมอายะเหมือนกับน้ำนั่นเอง นะน้ำที่ล้างอะไรนะล้างหัวใจ มุรอกะบะคืออะไร ก็คือความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาทรงทอด พระเนตรนะทรงสังเกตเราอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากสายพระเนตรของพระองค์ได้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงอะไร นะ อัลลอฮ์ทรงรอบรู้และก็เห็นเราอยู่ตลอดเวลา มุรอกะบะห์เนี่ยเป็นมะกอมหนึ่งของยะซานนะยะซานจะมี สองสองมะกอมสองระดับด้วยกันก็คือมุชาฮะดะห์ กับมุรอกะบะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจของเราจะมีนูรได้เนี่ยเราจะต้องเอามุรอกะบะห์ใส่เข้ามาในหัวใจของเราหัวใจของเราก็จะมีนูร หรือพูดง่ายๆก็คือว่าหัวใจของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยกำลังดูเราอยู่ตลอดเวลา พอเวลาที่เราอยู่คนเดียวก็ไม่กล้าที่จะกระทำความผิด เรารู้สึกว่าอัลลอฮฺเราถูกตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาใครจะตรวจสอบเราก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละมุรอกะบะห์ Dan telah dibersihkan daripada karakan aghyar, karatan, karat. Nah, karat ni ดินสนิมใช่ป่ะ karat นะ สนิมอักยานี่ก็คือ อักยาก็มาจากไวรุ ไวรุลลอฮ์สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ถือว่าเป็นกากะทั้งหมดเลยเราจะต้องบรเซให้หมด การที่เราให้ความสำคัญ กับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์มันจะทำให้เกิดสนิมกับหัวใจ กลบรัศมีของหัวใจเพราะฉะนั้นจะต้องบรเซให้หมดทำความสะอาดจิตใจนะอย่าไปนึกถึงเรื่องของ เรื่องอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ ถ้าพูดอย่างนี้นะก็ดีเหมือนกันนะ นะดีเหมือนกัน หัวใจของเราจะได้สะอาดเพราะบางทีเราก็ไม่รู้หัวใจของเรามันกำลังกำลังสกปรกด้วยกับ ด้วยกับอะไรต่อมีอะไร นะ ที่มันเป็นความสนใจอื่นนอกจากอัลลอฮ์ นะ อารมณ์โกรธก็เหมือนกันอารมณ์เกลียดก็เหมือนกัน นะพออ่านจากตรงเนี้ยบางทีมันก็กระเทาะหัวใจเรานะ เราจะโกรธใครเราจะเกลียดใครพี่น้องมุสลิมนี่โกรธเกลียดได้นะแต่ต้องไม่เกินกี่วันนะ สามวัน ใช่ป่ะ นะ เนี่ยเราอ่านอ่านฮิกัมเนี่ยบางทีไม่ไม่ได้สอนใครหรอก บางทีมันก็ได้ในการสอนตัวเองนั่นแหละนะอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มีโอกาสมามุซาคะเราะห์ตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะเวลาเรามองอื่นจากอัลลอฮ์เราไม่มองในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้อ้าวมึงโกรธได้ แต่อย่าเกินสามวันนี่มันเกินกี่วันบางคนเป็นปีใช่ป่ะ นะกากะไงกากะสนิมเนี่ยมันมันเยอะมากหัวใจของเราเนี่ย พอเราไปมองสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ การัตันอัลยา dan kerana inilah ด้วยเหตุนี้แหละ Istighon pada yang lain daripada Allah Ta'ala การที่เรานี่อิสติกอนการที่เราเนี่ย อิสติกอนเนี่ยแปลว่าไงการที่เราเนี่ยหัวใจของเราไปหมกมุ่น นะ pada yang lain daripada Allah Ta'ala กับสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจาก Allah Ta'ala เนี่ย Dan meninggalkan daripada yang dikehendakinya itu และเราก็ละทิ้งในสิ่งที่ Allah Ta'ala เนี่ยอะไรนะ มีเจตจำนงกับเรา เราละทิ้งเราไม่ใส่ใจ นะอัลลอฮ์บอกว่าอย่าโกรธเกินสามวันอย่างเงี้ย นะ อัลลอฮ์สั่งให้นบีเนี่ยสั่งกับมนุษย์ใช่ไหม ถ้ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นพะวงสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์แล้วก็ละทิ้งคำสั่งของเอ่อคำสั่งของอัลลอฮ์ นะว่ากันง่ายๆอย่างเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมามาดัมกัน มามาดัมกันมันจะมาอาดัมกัน มันก็เอามาจากภาษาอาหรับนะอาดัมแปลว่าไม่มีมามาดัมกันก็คือมันก็จะทำให้หายไป หายอะไรอะบากีชาโย หายรัศมี hati รัศมีของหัวใจก็พูดง่ายๆว่าถ้าเรามีสิ่งนั้น หัวใจของเราก็จะไม่มีนูร นะหัวใจของเราก็จะไม่มีนูรนูรก็จะถูกทำลายเมื่อนูรถูกทำลายหัวใจของเราก็จะมืดบอด พอมืดบอดปุ๊บเราไม่รู้เลยอัลลอฮฺตะอาลามีเจตจำนงอะไรกับเราวะเนี่ยตอนเนี้ย หางของเราไม่รู้แล้วเฮ้ยหางตอนนี้มันอะไรวะเนี่ยนะ บางทีเราก็ทำงานหามรุ่งหามหามค่ำละมงละหมาดเราไม่สนละ นะอันเนี้ยมันก็เข้าอยู่ในตักซีดฟีมาตูริบามินกาละนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องพึงระมัดระวัง ถามว่าทำงานเนี่ยได้ไหมได้ แล้วทำงานแล้วก็ทุ่มเทเนี่ยได้ไหมได้แต่คำถามอยู่ตรงที่ว่า เราตักซีดหรือเปล่าฟีมาตุริบามินกาในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้บอก นะเอากลางคืนไม่หลับไม่นอนทำงานแต่พอมาซุโบซุโบไม่ได้ถ้าอย่างนี้ถามว่ามันใช่ไหมไม่ใช่นะมันก็ไม่ตรงตามคอนเซ็ปต์นะ ที่อัลลอฮ์ต้องการ มา bagi saya hati dan mem เดี๋ยวนะ saya hati dan อะไรเนี่ย ฮะ dan membutakan mata hati แล้วมันก็ทำให้หัวใจมืดบอดด้วย นะการที่ไปใส่ใจกับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะขอให้เราแล้วก็ผู้เรียนแล้วก็ ผู้ที่สนใจนะในการที่จะเข้าถึงอัลอิห์ซาน ที่อัลลอฮ์พูดถึงในหะดีษญิบรีลเนี่ยนะได้ได้ ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน อามีน Maka maka saidianya atasmu melazimkan muraqabah ดังนั้นข้อบทสรุปตรงนี้นะ saidianya ที่สมควรแล้วที่ดีแล้วนะ atasmu ท่านนะ melazimkan muraqabah จำเป็นจะต้องมีมุรอกอบะห์ dan muraqabah อันนี้อัตอฟแต่เหมือนกับตะกีดนะ มีมุรอกอบะห์แล้วมีมุรอกอบะห์อีก ไม่ใช่มีรู้สึกมีมุรอกอบะห์เดี๋ยวเดียวอัลลอฮ์มองอัลลอฮ์รู้ฉันอีกสักพักหนึ่งลืมไม่ใช่ต้องมีมุรอกอบะห์อย่างพยายามมีมุรอกอบะห์อย่างต่อเนื่อง ไม่หมดแค่นั้น dan pohonkan olehmu kepada Allah Ta'ala daripada anggaran anggarannya ในขณะเดียวกันนั้นจะต้องมีความมุ่งหวังในความโปรดปราน นะจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย นะมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมดแค่นั้น ต่อไปนี่ก็จะเป็นส่วนเสริมนะสินะคำอธิบายในฮิกมะห์ที่ห้าที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยหมดละ ต่อไปเป็นส่วนเสริมก็จะเสริมในเรื่องของอะไรที่ อะไรที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์รับประกันเรื่องอะไร และอะไรบ้างที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้เราและการที่เรียกว่าบกพร่องเนี่ยหมายความว่าเราละเลยลักษณะแบบไหนอธิบายให้ชัดเจนนะ Kata Syekh Jamal kata Syekh Jamaluddin radhiyallahu anhu Syekh Jamaluddin ได้กล่าวว่า Bermula suatu yang diakui bagi hamba itu สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อากูวี ได้ อะไรนะ ได้ยอมรับ นะได้รับประกันบากีฮัมมอนให้กับบ่าว คนใดคนหนึ่งอิตูนั่นน่ะ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้รับประกันให้กับบ่าวคนหนึ่งนั่นยาอิตูริซริสกีอยู่ในที่นี้โฟกัสไปที่เรื่องของริสกี ริสกีของมนุษย์เนี่ยอัลลอฮฺรับประกันแล้ว บางคนเข้าใจว่าริสกีจะได้มันจะต้องมีความรู้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องกอฎอกอดัรเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย อัลลอฮฺตะอาลากำหนด มีคำกล่าวว่า ถ้าริสกี ของคนหรือของสิ่งมีชีวิตหนึ่งมันขึ้นอยู่กับความรู้ของเขานะต้องมีความรู้ถึงจะมีริสกีนะ แน่นอนเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมลง ซึ่งมันมีความรู้อะไม่มีความรู้มันคงตายไม่นานเราเกิดมาคงตายไปเลยมั้ง นะเพราะฉะนั้นริสกีเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้แต่มันขึ้นอยู่กับอะไรนะอัลลอฮฺตะอาลารับประกันไว้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาบันทึกไว้แล้วอัลลอฮฺตะอาลากำหนดไว้แล้ว สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้การรับรองได้ให้การการันตีให้กับบ่าวคนหนึ่งนั่นก็คือริสกียังฮาซิลdengan dia mendirikan wujudnya ซึ่งเขาได้มา เมื่อเขาได้มาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ดำรงการเป็นอยู่ของเขา dalam dunia ในโลกนี้ริสกีนี่แหละที่จะทำให้เขา ให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ ถ้าริสกีหมดเมื่อไหร่ก็หมายถึงเขาไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ต่อไป ความหมายก็คือว่าตายนั่นเอง ได้เวลาตายถ้าริสกีหมดก็คือตายนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นในขณะที่เรา อ่อนแอแต่เรายังไม่ตาย เราอายุมากแล้วแก่ไม่รู้จะทำอะไร แต่ยังไม่ตายนั่นหมายความว่าริสกีของเราอะไรนะก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ ด้วยเหตุนี้เองอยากจะบอกคนหลายคนเพราะในยุคเนี่ยเขาเรียกว่ายุคอะไรนะ ยุคผู้สูงอายุ มากขึ้นนะมีจำนวนมากขึ้น คนที่จะมองว่าตัวเองเนี่ยอายุมากแต่จริงๆแล้วเรื่องของอายุอ่ะไม่ว่าจะเป็นสี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นสมมุติเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้เนี่ยวัยเกษียณของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ ประเทศไทยห้าสิบห้าบางประเทศหกสิบบางประเทศหกสิบสองบางประเทศเจ็ดสิบ นะ ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะถ้ามันเป็นเรื่องสากลจริงๆอ่ะนะ ไม่ใช่เรื่องสมมุติมันจะต้องเหมือนกันทั้งหมดดิ นั่นหมายความว่าไงอ่ะเขาดูถึงบริบทของแต่ละประเทศ มันเป็นเรื่องสมมุติถ้าคนไทยเราไม่ยึดติดกับเรื่องสมมุติแล้วคิดว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขเราจะต้องทำตัวให้เหมือนกับอาลีจันนะ นะอย่าคิดว่าตัวเองแก่แล้วมันไม่ไหวทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องอุซออะไรแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะ นะ จริงๆแล้วทำไมอัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงเรื่องของชาวสวรรค์และท่านนบีก็บอกว่าอายุของชาวสวรรค์เนี่ย เป็นช่วงวัยฉกรรจ์ บ้างก็บอกว่าสามสิบปีบ้างก็สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามอยู่ในประมาณนั้นนะนะคำถามถามว่านบีอธิบายทำไมเพื่อเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรหรือไม่มีประโยชน์อะไรบอกให้เรารู้แค่นั้นไม่ใช่นะที่บอกนี่ก็คือว่าเพื่อให้เรารู้ว่าเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราก็ต้องทำตัว เหมือนกับเราเนี่ยเป็นชาวสวรรค์อายุสามสิบสามปีเป็นถอยกลับไปนะดินก็เลยแล้วก็ นะถอยกลับไปอายุเป็นเพียงตัวเลข ถอยกลับไปถ้าเราอายุสามสิบสามเนี่ย สภาพของความ active ของเราเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดุนยาเราก็ต้อง active ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิบาดะห์เราก็ต้อง active ไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้วตะฮัจญุดเราไม่เอาแล้วอายุมากแล้วแก่แล้วไม่เอา นะไม่ใช่อย่างนั้น ทำตัวเลียนแบบเป็นชาวสวรรค์คือสามสิบสาม เอาหมดทุ่มเทได้ไหมเรื่องดุนยาเมื่อกี้เนี่ยจากฮิกมะห์ที่ห้าที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยได้ เพียรพยายามไปสินะเรื่องดุนยาแต่อย่าบกพร่องในหน้าที่ที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้กันแล้วกันใช่ไม่ใช่นะดุนยาเราทำได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเป็นอะไรนะ เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะ เป็นแรงบันดาลใจนะเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะสมัยเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ นะ ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะ เดินหน้าต่อไปตราบใดที่อัลลอฮฺตะอาลายังไม่เอา อ่ายังไม่ยังไม่ตัดริสกีเรายังไม่ให้เราตายแสดงว่าเรายังยังมีริสกีและริสกีไม่ใช่เงินทองอย่างเดียวริสกีนี่มีหลายอย่างบางคนทุ่มเทเรื่องงานของศาสนาเงินทองไม่มีเลยแต่ทำไมโอ้ลูกได้ดีได้ดี นะบางคนลูกได้เป็นฮาฟิซ มีครอบครัวที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นเฮ้ยมันมาได้ยังไงวะเนี่ย นะเพราะการทุ่มเทแต่ละคนอัลลอฮฺตะอาลาให้ผลตอบแทนทั้งนั้นทุ่มเทเรื่องนี้อัลลอฮ์ให้แบบนี้ทุ่มเทเรื่องดุนยาอัลลอฮ์ให้เป็นตัวเงินทุ่มเทเรื่องศาสนาอัลลอฮ์ให้เรื่องครอบครัวทั้งหลายทั้งทั้งมวลก็คือริสกีเด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งทุ่มเทกับการเรียนและไปเจอครูที่ดีเพื่อนที่ดีการมีครูที่ดีคนหนึ่ง เพื่อนที่ดีคนหนึ่งนั่นก็คือริสกีของเขาเพราะครูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะนะครูบางคนเนี่ยไอ้อ้วนเรียกนักเรียนลูกศิษย์ตัวเองทดท้อกำลังใจไปเจอครูชอบบูลลี่นะไปเจอเพื่อนที่ชอบบูลลี่อ้าวท้อแท้ไม่อยากไปโรงเรียนเยอะแยะไปหมดในสมัยเนี้ย นะนั่นก็เพราะว่าอะไรเราก็ต้องตรวจสอบตัวเองว่าเราอะบกพร่องเรื่องอะไรหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยอยู่ในสายงานอยู่ในสภาพอยู่ในห้างที่อัลลอฮฺตะอาลามีเจตจำนงที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการ ถ้าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาให้ผลตอบแทนที่ดีแก่เรา